สัพเพสัตตา
สดาโหนตุ
สันดาโหนตุ
อเวรา
อเวรา
สุขชีวิโน
สุขชีวิโน
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน
อย่าได้มีเวรแก่กันและกัน
จงเป็นผู้
จงเป็นผู้
ดำรงชีพอยู่
ดำรงชีพอยู
เป็น่สุขทุกเมื่อเทิน
เป็นสุขทุกเมื่อเทิน
กะตังปุญญัง
กะตังปุญญัง
พละไมหัง
พลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ภวันตุเต
ภวันตุเต
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงมาได้เสวยผลบุญ
จงมาได้เสวยผลบุญ
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญ
ได้บำเพ็ญ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
วาจาใจ
วาจาใจ
แล้วนั้นเทิน
แล้วนั้นเท
สุทินนัง
ิน สุทินนัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยวหัง
ขยวหัง
นิพพานังโหตุ
นิพพานังโหตุ
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ญาตโย
ตลอดกาลและนานเท
ตลิอดกาลและนานเทิน
น
สาธุ